ผี อืมขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ยผี อะไรอ่ะเขาเบียดตัวเหรอ เจ็บไหม ฮะ เจ็บไหม ขนมาขนมาขนมา
โอ้ย
โอ้ย
ดังแอกเลยอ่ะ
เจ็บไหม
เจ็บก้า
เจ็บตรงไหนอ่ะ
เจ็บก้น
เจ็บตรงไหน ไหนดูกัน
สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับทุกคนทุกคนฮะวันนี้นะฮะปอนจะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์อีกแล้วนะฮะหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบอาทิตย์นะครับทุกคนก็ถึงเวลาที่ปอนจะต้องลงคลิปแล้วนะฮะกลัวทุกคนคิดถึงเดี๋ยวนี้นะฮะปอนจะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์นะฮะโดยการที่ปอนจะแกล้งนอนตกเตียงนะครับเราจะมาดู reaction ของพี่อานนท์กันนะฮะว่าพี่อานนท์เขาจะว่ายังไงนะครับก่อนอื่นนะฮะปอนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนที่สำคัญคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของปอนด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ขอคอนเทนต์แบบ สิบแปด บวกมานะทุกคนปัจจุบันนี้นะฮะ YouTube ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องงดนะฮะ
A few moments later.
ชุดพระพุทธที่นอนนี้อีกแล้วนะฮะคือปอนอยากจะบอกว่าไม่ใช่ว่าปอนไม่ซักนะฮะคือมันมีอยู่สองชุดทุกคน <laughs> ปอนก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงปอนอยู่กับลูกสาวนะฮะไอรีนไอรีนเป็นไงลูก นะฮะดูนาง <laughs> ตอนนี้คือไอรีนน้ำหนักขึ้นนะฮะทุกคนน้องก็นอนกับปอนในห้องนะฮะที่ไม่ได้นอนในห้องตอนนี้ก็มีกาฟิลแล้วก็คุณหนูนะฮะที่นอนในห้องก็มีไอรินกับเจคอบสองตัวเมื่อก่อนกาฟิลก็นอนกับปอนในห้องนะฮะแต่ทีนี้คือกาฟิลก็อยู่ๆก็อยากนอนข้างนอกนะฮะอยากใช้ชีวิตอิสระนะฮะปอนก็ไม่ห้ามนะครับก็นอนนอกห้องนะฮะไม่ใช่นอกบ้านนะฮะ ทำไมมอมแมมอะ มอมแมมจัง เดี๋ยวขอตัวไปเล่นไอรินก่อนนะครับ ทุกคนฮะหลังจากที่ปอนไปรับพี่อานนท์มาเมื่อคืนนะฮะพี่อานนท์ก็แบบเหนื่อยเพลียมากๆนะฮะทุกคนแล้วปอนก็ลืมถ่ายคลิปนะฮะปอนก็แบบกินข้าวเสร็จแล้วก็หลับเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแกล้งตอนกลางวันนะคะตอนนี้คือปอนตื่นแล้วนะฮะพี่อานนท์กำลังอาบน้ำอยู่นะทุกคนเดี๋ยวปอนขอไปซ่อนกล้องก่อนนะคะ
Two hours later.
ปีอาบน้ำเสร็จยัง หิวแล้ว
เสร็จแล้ว
ครับ เอาอันไหน นะ
อืม มันไส้
อลิน หลับ หลับ อุ้ย
โอ้ยโดนใส่หัวลูก เอาเร็วไปเร็ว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  แล้วก็โอ้ย ขวนโซฟา ให้ขวนโซฟาฮะขวนโซฟาป้า เนี่ยโซฟาเป็นรอยหมดเลยใครเป็นคนทำเนี่ยโซฟาเนี่ย เนี่ย ห้ามขวนโซ
เอ๊ะครับ อ่า
นอนเลยนอน หลบแล้วเหรอง่วงแล้วเหรอ เอามาสิ
อืม อืม
เลยเลย เล็บยาวแล้วนี่ ไม่ให้เกาเหรอ นอนดีกว่าไม่เล่นกับเจคอบแล้ว อืม
อืมกวนคนแน่
A few moments later.
โอ๊ย
โอ้ยผี
โอ๊ย โอ๊ย
ผี
โอ๊ยโอ๊ย
ทำไมอ่ะ
โอ๊ย
เขาเบียดตัวเหรอ เจ็บไหม ฮะ
โอ๊
เจ็บไหม
ย
ขนมาขนมาขนมา
โอ๊ย
โอ้ย
คือดังแอกเลยอ่ะ
เจ็บไหม
เจ็บก้า
เจ็บตรงไหนอ่ะ
เจ็บก้น
เจ็บตรงไหน
เจ็บก้น
ไหนดูกัน
One hour later.
อืม อืม อ้าย
ผี
อ้าย
ตกอีกแล้วอืมขึ้นมา ขึ้นมา เจ็บไหม
แกล้งอีก
แกล้งทำไม แกล้งให้ตัวเองเจ็บตัว
แกล้งแล้วมันตกจริงอ่ะแล้วเจ็บมากเลยอ่ะ
โง่
อืม
เออไม่อยู่แล้ว
A few moments later.
ถ่ายคลิปอะไร ถ่ายคลิปตกเตียงเนี่ยนะ
เออ
โอ้โห
เขาเล่นเนียนขนาดนี้ทุกคนยังดูไม่ออกเลยว่าเขาแกล้งตกเตียง
อ๋อ ดูไม่ออกจริงๆเหรอ